สวัสดีค่ะ สวัสดีครับวันนี้มากิน มากินอีกแล้วกับอีพีดา วันนี้มากินปลาเผาครับปีปลาเผาปลาเผาปลาเผาช่วงเทศกาลปีใหม่อยู่ในเดือนมกราเดือนนี้ก็เป็นเดือนของปีใหม่พี่น้องมากินปลาเผาดีกว่าปลาเผาขนมเส้นมันตำผดวะปลาเผาขนมเส้น น้ำจิ้ม น้ำจิ้มอย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้ม น่องไก่ทอด โอ้ เนี่ยเนี่ยใส่กวากพี่น้อง มีใส่กวากพร้อมหมดเนี่ย ผักผักผักข้าวเหนียวข้าวเหนียวเบิ่งโลดมีทั้งข้าวเหนียวมีทั้งขนมเส้น ทั้งข้าวเหนียวทั้งขนมเส้นเด้อ สวัสดีนะครับมามามากินปลาเผากันพี่น้อง มากินปลาเผากัน น้องซื้อมาโตหนึ่งกินกับแม่แล้วคนละครึ่งเอา มา กินนำกันพี่น้อง มีจานมีจาน เอาก้างออกก่อน เอาไว้ใส่เอาไว้นี่ มีจานมาห้อง เอาจานใหญ่รถนะ จานใหญ่รถจานใหญ่จานเป๊เลยเอา เอาก้างออกก่อน ใส่เหล็กใส่เหล็กเฮ็ดเหล็กดัดฟันใส่เหล็กมาค่อยๆกิน ก้างสิทิ่ม อันนั้นก้างสิตำเหงือก สิตำฟัน ว่าซั่น มากินปลาเผาพี่น้อง มันก็บ่ค่อยเห็นเลยเนาะ มันต้องเอาขึ้นจังซี่เนาะมันจั่งสิเห็นเนาะ ต้องจับเอาจับถาดเอา กินปลาเผาพี่น้อง หมอห้ามกินตำบักหุ่ง เลยกินตำบักหุ่งว่าไหน หมอห้ามกินตำบักหุ่งอยู่ ก็สั่นเป็นคลิปตำบักหุ่งแล้ว พอดีน้องได้ซื้อปลาเผาน้องว่ากินตำบักหุ่งบ่ได้น้องได้ซื้อปลาเผา ขนมเส้นโอ้ พวกอีหลีขนมเส้นเพิ่นก็บ่ให้กินได้พี่น้อง แต่ว่านะของมักของดองไงเออ แต่ว่าก็ จั่งใดได้แล้วเนาะสิกินแล้วโอ้ย สิกินแล้วนะ อีกแล้ว ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะคะว่าซั่น กินทุกอย่างที่เราเพิ่นห้ามว่าซั่นโอ้ย เนื้อขนมเส้นเพิ่นก็ห้ามแล้วนะ ของมักของดองอยู่ จักสามสี่มื้อจักอาทิตย์หนึ่ง แต่ว่าเราก็กินไปแล้วก๋วยเตี๋ยวเพิ่นก็ห้ามพี่น้อง เออเข้าไป กินทุกอย่างที่เราห้ามมาแล้ว <laughs> นี่ใช่ แต่ว่าปลาเพิ่นบ่ได้ห้าม มาพี่น้องมากิน ใส่ผักใส่ผัก กินเมี่ยงตัวเนาะ เนาะกินเมี่ยง กินปลาเผามาก็ต้องกินในครบสูตร เอา บ่ได้เอาช้อนมาตักน้ำจิ้ม บ่ได้เอาช้อนมาตักน้ำจิ้ม ก็ราดน้ำจิ้มบ่ได้ ราดได้เรามีผักเราก็เอาผักตัก นี่ผักผักผักกับผักตักไว้ โอ้ยเหี่ยจ้อยเหี่ยจ้อย โอ้ย เผ็ดก็บ่ได้เอาอีหลีแต่ก็กินทุกอย่างที่เพิ่นห้ามเด้อเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย เอามามามาจักคำใหญ่ๆเด้อ ค่อยๆเคี้ยวแต่ก็มอมได้อยู่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเฮ็ดยากเฮ็ดซ่าแฮงแล้วน่ะ เอาสิเผ็ดนั่นน่ะ ค่อยๆกินแต่กินคำใหญ่ๆเอาพี่น้อง ค่อยๆกินแต่กินคำใหญ่ๆ มามาแซ่บนำกัน สิ่งไหนสิ่งไหนห้าม แซ่บทุกอย่างสิ่งใดห้ามนะ ห้ามสิ่งใดแซ่บทุกอย่างว่าซั่น เป็นคนไข้ที่ดีมากนะครับ <laughs> อ๋อ เอาอันโตอื่นตักก่อนเถอะเอานั่นเนาะตักใส่ เอาช้อนมากินแล้วเรียบร้อยช้อนผัก อืม ปลาปลาเนี่ยปลาไม่เคยเรียนดูพูด มันแซ่บอยู่แล้วของห้ามว่าซั่น กินมูมามคำใหญ่ขอประทานโทษด้วยพี่น้องเด้อ ถ้าบ่มูมามก็บ่แซ่บแหละ หาขอแก้ตัวไปเรื่อย หาขอแก้ตัวไปเรื่อยเพิ่นอยากกินน่ะ แม่นบ่ เพิ่นอยากกินน่ะหาขอแก้ตัวไปเรื่อย อิหยังก็ดีหมดอยากกินว่าซั่น ทุกสิ่งที่กินมื้อนี้คือสิหาหมดนะ แซ่บแซ่บ จึงได้ห่างกันเลย จะยากจังหน่อยวะคลิปนี้ สักสิบนาทีขึ้นนะพี่น้อง มาแซ่บนำกัน มาเบิ่งคลิปแซ่บๆนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ แซ่บเรื่อง หิวข้าว <laughs> กินผัก ไผก็กินผักเก่งเนาะมันแซ่บเนาะผักเนาะ นี่เลย ผักในห้องแซ่บเนาะขนมเส้นเมื่อเราเห็นบ่ ขนมเส้นเด้อขนมเส้นขนมปุ้นข้าวปุ้น ได้หมดขนมเส้นข้าวปุ้นขนมจีน ขนมจีนไทย คนไทยเอิ้นขนมจีน คนอีสานคนหยังเนี่ยก็เอิ้นขนมเส้นขนมปุ้นข้าวปุ้น แล้วแต่ภาคเด้อ ภาคอีสานก็แล้วแต่หมู่บ้านนี่แหละข้าวปุ้นก็ได้ ขนมเส้นก็แล้วแต่หมู่บ้านนี่แหละ ข้าวปุ้นก็แล้วแต่ ว่าคำใหญ่ขนาดนี้พี่น้องเด้อ เพิ่นใส่สองมือ เฮาใส่หานิ้วเนาะ ใส่หานิ้วมันจังแม่น ใส่หานิ้วมันจังแม่นว่าซั่น จิ้ม เนื้อปลาหวานหวาน เข้าปากมักบัดนี้ กินข้าวใหญ่ๆแซ่บๆสดๆเลยว่าซั่น เบิ่งก้างให้ดีก่อนก้าง ก้างสิติดเหงือกจ้ะ กินกับข้าวเหนียวไปเลย น้ำจิ้มหวานก็มีด้วยค่ะไปกินน้ำจิ้มหวาน กินน้ำจิ้มซีฟู้ด ข้าวเหนียวด้วย ปั่นคำใหญ่ๆเลย มันเนื้อปลาหวานขาวดีพี่น้อง นุ่มเลย เพิ่นย่างสุกดีอยู่เนาะ บางมองกับ กับบ่ค่อยสุกเนาะ สิบนาทีแล้ว เอาอีกจักห้านาทีแล้วพี่น้องเนาะ เขาใส่สองมือ เขาใส่สิบนิ้ว เขาใส่สองนิ้ว ดูดอย่างเดียวฮะ สิบนิ้วเลยเหรอ มากินผักห่อ แล้ว กินเขาอย่าห้ามเพลงว่า มันก็แล้วแต่มองเลยพี่น้องแล้วแต่แล้วแต่คนถือเด้ นะผู้ใดถือก็บ่ห้ามแล้วเพลง ผู้ใดบ่ถือก็เว้าไปร้องไปกินไปเถอะ เอา ปลาเผากับอันหนังไก่ทอด แล้วก็ น่องไก่ทอด แซ่บหมดหนูเขา ว่าเพิ่นสิแซ่บอยู่แล้วพี่น้องเพิ่นสิแซ่บอยู่แล้ว สิบห้านาทีแหละมันถึงยาวไป เราจะไปกิน เราจะไปกินล้างไหมแล้วนะ กินหนังไก่ทอด ขนมเส้นกับเบิด ขนมเส้นนี่ก็จักสิบบาทสิบห้าบาท เบิ่งส่งเพิ่นให้มา ข้าวเหนียวกับสองปั้นพุ่นนะ ปั้นละห้าบาท บางหม้อก็สิบบาทแล้วแต่ ห้าบาทยังมีอยู่เลยเดี๋ยวนี้ อย่าว่าบ่มีนะ นี่คือเขา แต่ว่ามันมีแต่แนวละสิบแนวละห้าก็มี เอาเฮียจ้อย เอาเฮียแล้วมัน สิบสี่แล้ว น่ามากกินข้าวแล้วกันพี่น้อง หนังไก่ทอดแซ่บๆเลย ผู้ใดมักกินหนังไก่ทอด ใส่กว่า ใส่กอหรือใส่อัวเลยเอาใส่กว่า สิบห้าแล้วอ่ะ สิบห้าแล้วสิไปตัวแบบเนี้ย มันถึงยาวเผินเนาะ สิบหกแล้ว แซ่บต้นเนาะ เอาพี่น้องจบคลิปแล้ว มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้าเบิ่งคลิปกันนำเด้อพี่น้องเด้อ มากับ คำสุดท้าย สุดท้ายแล้ว ข้าวเหนียวข้าวเหนียว แซ่บต้นเนาะ เดี๋ยวที่เดี๋ยวไปกินลังไหม มันสิยากกว่า ไปแล้วจ้าไปแล้วครับไปแล้วจ้าไปแล้วบ๊ายบาย แซ่บๆนำกันนะพี่น้องเด้อผู้ใดกินข้าวให้แซ่บๆกินแซ่บๆรสเด้อ ไปแซ่บๆนำกันพี่น้อง ไปละ แซ่บ